แต่ฝันได้ของก็คือได้เงินเลยแหละ
บ่แสดงว่าฝันแม่นงวดที่แล้วถูกจักบาท
30
30 บาท
งวดก่อนก็40
ผมก็เตอก็40
มันก็บ่แน่นอนดอกก็ฝันไปสั่นแหละ
บ่แน่ก็
ก็แล้วแต่สิซื้อเอา
แล้วแต่สิซื้อจะเอา100คูณ100บ่
บอกล่ะ บ่หารดอกบ่หารเล่น
เอาจากนี้50คูณ50พอ
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมนะครับ คลิปนี้ ไปคุยกับป้า คนหนึ่งที่ฝันแม่นผมไปทำข่าวแล้วไปเจอ นะไปทำข่าวที่บ้าน บุอะไร ตำบลบ้านผืออำเภอจอมผาจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ ไปเจอยาย ไปเจอคุณป้าครับจะว่ายายไปเจอคุณป้าคนหนึ่งคนนี้ฮะฝันแม่นเพิ่นบอกว่าฝันเห็นอีหยังเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนครับ เพราะว่าฝันแม่นบ่
ฝันบางเทื่อก็ได้อยู่เทื่อละ30 40 บาท
อืม
บ่หารซื้อหลายบ่
บ่หารซื้อหลาย
ฮู้เลขเล่นนำแหละบ่มั่นใจเจ้าของ ซื้อไปนำเขาซื่อๆดอกแต่ฝันได้ของก็คือได้เงินเลยแหละ
บ่แสดงว่าฝันแม่น
ฝันแม่น 2-3 งวดแล้ว
บ่ งวดที่แล้วถูกจักบาท
30
30 บาทโอ้
งวดก่อนก็ 40
ผมก็เตอก็40งวดนี้ก็50
งวดที่ถ้าเบิ่งติเห็นก่อนจะเสียนี่
เด้ <laughs> แล้วฝันยัง
ฝันได้แต่กบ
ฝันได้แต่กบ
ห่อเสือจังซี่ล่ะนี่มีแต่คนเอาของมาให้นี่
หอในเสือเลยนะให้เสือจังได
ห่อเสือ
หอจังซี่
ห่อสิใส่พกมาเลยเนาะใส่เสือห่อมาเลยวะ
อ๋อ เออ ป้าคนนี้นะครับเพิ่นฝันเห็นกบตามคำบอกเล่าตามคำที่เพิ่นบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวไป ฟังเสียงคุณป้าอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อฝันแบบนี้ สิมีตัวหยังแน่ในความฝันครับเกี่ยวกับกบไปฟังเสียงดูครับ กบนี่แปลว่าจังได
กบก็เก้าแล้ว
เก้า
ป้าแปดจับเจ็ดแล้ว
อ่ะ
ถ้ามือหาแล้วมือหาจับเจ็ดเจ็ดหาแต่
มือหา
กบก็เก้า
อ๋อไผเอามาให้ก็ว่ายังฝันจังซั่น
จ้าก็ไปหานำอันนี้วะมันก็ได้แต่ของน่ะได้แต่กบแต่ป้านะ
ได้แต่กบได้กบกับป้าหรือว่าจังไดก็
ได้กบกับป้าแต่มันเป็น9889อยู่
อ๋อ 9889
9779นี่แหละป้านี่แหละ
9779เอาได้ตัวใดเอาแปะได้ตัวใดเอา
ว้าคือว่ากบก็เป็นเก้าเนาะ
ก็เป็นเก้า
จับมาก็เป็นเจ็ดมือมาก็เป็นห้า
เจ็ด
9795
97 95
795ถ้าเลขสามตัวนั่นก็ไปตีเอาโลด
อ๋อเลข3ตัว795เลข2ตัวเหรอ
9559
9559 แบบยิ้มๆแบบมั่นใจเนี่ยไม่หยัง
เอากะอีหลีว่าเนาะ ก็คนบ่เคยอันนี้เนาะ
บ่ฝันแม่นแม่นบ่นี่
ก็ฝัน
บ่แน่เด้เนาะ
มันก็บ่แน่
เอ๊ะ ไปหม่องใดก็แต่เจอเก้าเจอเจ็ด
นั่นแหละ มันก็บ่แน่ดอกคนเฮา
เนาะ
มันก็บ่แน่นอนดอก ก็ฝันไปซั่นแหละ
บ่แน่
ก็แล้วแต่สิซื้อเอา
แล้วแต่สิซื้อ
บอกล่ะ
แล้วแต่สิไปตีเอาเองเนาะ
ตีเอาเอง
แต่ที่นี่ฝันแปลเป็นเก้า
แปลเป็น ถ้าจะได้กบหลายก็แปลเป็นเก้าไปจับกบก็เป็นเจ็ด
อ๋อ เป็นเจ็ด
มือเป็นห้า
มือเป็นห้า รวมกันแล้ว 795 สองตัว
นั่นก็ไปตีเอา นอกนั้นก็ไปจับแยกตีกัน อัน
จับคู่เอา
จับคู่กัน
จับคู่เอา ฝันแม่นเพิ่นว่า เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงยังนะครับ เพิ่นบอกว่า กบกับเก้า จับกับเจ็ด มือกับห้า ว่าซั่นใด ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ท่านผู้ชมล่ะ ตีแบบใด รวมแล้ว เพิ่นบอกเลขสามตัวว่า 795 เลขสองตัวว่า 9559 เอ๊ะ จริงหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไง <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ อยู่ในใจอยู่แล้ว คิดไว้ในใจอยู่แล้ว บางคนเก่งอยู่แล้ว เรื่องแปลความฝันแบบนี้นะครับ แต่คุณป้าคนนี้บอกไว้ก่อนนะ เห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ย ถ้าฝันเมื่อไหร่ถ้าจำได้ แกจะแม่น ไม่รู้ว่างวดนี้จะแม่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังคุณยายเล่าเรื่องราวที่ผมคุยสนทนากันต่อครับ งวดที่แล้ว 30 งวดก่อนๆนั่น 40 งวดนี้ ว้า 100 แท้ๆ 100 คูณ 100
บ่เคยหาเล่นเลข
โอ้
บ่หา
บ่หาเล่นหลาย
ไปหยอดเทื่อละ 10 บาทของเขา คนบ่หา
เทื่อละ 10
บ่นั่น 10 บ่นี่ 10 ก็มันจะได้
อ๋อ ได้มานิดมาหน่อย
ก็คือบ่หาเล่น บ่เคยเล่น คนบ่เคยเล่นเนาะ แต่แม่นหาเล่นคือคนเขาสิบ่ได้หลายปะโทติ
เนาะ คนจนก็ตามอัตภาพ
บ่หาร ถ้าแม่นว่าคนเขาหารนี่ 100 คูณ 100 เพิ่นว่า ตอนนี้บ่หารนำเขาดอก
งวดนี้อาจจะเอา 100 คูณ 100 บ่
บ่ บ่หารดอก บ่หาร
เอาจักดี 50 คูณ 50 พอ <laughs> เนาะ 50 คูณ 50 พอ ทุ่มสุดตัวแม่นนี่
โอ้ย
ทุ่มสุดตัว 50 คูณ 50
นั่นแหละ
<laughs> เออ เนี่ยฮะ ฟังเสียงกันแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่า เอ้ย เวลาจะซื้อนะครับ แกบ่ซื้อหลาย คนอีสานบ้านเรา งบน้อยครับ บางคนก็ 5 บาท 10 บาท แต่ป้าบอกว่าสูงสุดก็ 50 นี่แหละ แต่ 100 คูณ 100 โอ้โห บ่ไหว <laughs> เอา 30 40 ก็ว่ากันไป อันนี้นะ อันก็ไปซื้อหวยอย่างว่าล่ะครับ อาจจะเป็นใต้ดิน แต่ซื้อลอตเตอรี่ก็ 100 ขึ้นแล้วครับ ใครชอบเลขเนี่ยครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ เดี๋ยวไปฟังคุณป้าเพิ่นเล่าเรื่องราวกันต่อแบบม่วนๆ เฮฮาภาษาบ้านเฮานะครับ
จ้ะ
อ่ะ สรุปได้เลขแล้วเนาะ
จ้ะ
สรุปไหม ทิ้งท้ายอวยพรให้นำคนท่านผู้ชมนำ
เออ ก็ให้โชคให้หมานให้ลาภให้รวยทุกท่านทุกคนนั่นแหละ บอกความฝันไปแล้วก็แล้วแต่ผู้ใดสิมีโชคมีดวงกันเนาะ
ครับ
โชคดีกันทุกคนแหละ ถูกรางวัลที่ 1 พุ้นแหละ
ครับ อ่ะ สาธุ สาธุ
สาธุ
อ่ะ เพิ่นให้เลขแล้วเด้อ จับกบเป็นเลขใดก็ว่ากันไป ไผตีเลขหยังก็ว่ากันไปเด้อครับเด้อพี่น้อง เรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่คุณป้าเมื่อสักครู่นี้ได้เล่านะครับ ผมไม่ได้ถามสื่อนะครับ ไม่ต้องออกสื่อดีกว่า ไม่ต้องเรียกถามชื่อว่า ชื่อนามสกุลอะไร อายุเท่าไหร่ ไม่ต้องถามนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าแกป้าคนนี้นะครับ ฝันเห็นกบเกี่ยวกับกบ เพิ่นก็บอกเลขไว้แล้ว เลข 3 ตัวเพิ่นบอกว่า 795 เลข 2 ตัว 9559 ส่วนสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เห็นหรือแปลนะครับ ท่านผู้ชม ฟังเรื่องราวของคุณป้าเรียบร้อยแล้วทั้งหมดทั้งมวล อาจจะแปลไปอีกอย่างก็ได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมแปลเป็นตัวเลขอื่นนอกเหนือที่คุณป้าบอก ช่วยคอมเมนต์นะ ช่วยคอมเมนต์บอกท่านอื่นๆ บอกผมด้วยนะ เฮ้ย ฝันอย่างนี้แปลว่าอะไร เผื่อมีโชค เผื่อท่านอื่นที่มาดูคลิปนี้อ่านเห็นคอมเมนต์ท่านจะมีโชคไปด้วยกันนะครับ อ่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่แปลเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากคุณป้า หรือจะแปลคอมเมนต์อะไร สำหรับท่านผู้ชมที่แปลเป็นอย่างอื่นนะครับ แปลเป็นตัวอะไร เลขอะไร ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ นะครับ เผื่อมีโชคไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้รวยๆ ขอให้เฮงๆ ทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ <laughs>